เมนู supreme คือสุดยอด
เหมือนตายแล้วเกิดใหม่
หายปวดหัวเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นุชค่ะ
ไปครับ
นี่เราจะมาทำอะไรกันคะ
มากินกาแฟ
ร้าน Factory Coffee นะคะทุกคนลงลิงก์ไว้ให้
เดี๋ยวพาไปแนะนำกาแฟสิครับนึกว่าบาริสต้า
แนะนำอะไรคะ อ๋อ โอเค แนะนำบาริสต้าบาริสต้าดีมากทุกคน
เดี๋ยวเข้าไปกัน
ไปค่ะ ก็ร้านนี้นะคะเป็นร้านกาแฟร้านโปรดของเราสองคนนะคะ ตั้งอยู่ที่ Airport Link พญาไทนะคะ ก็คือเข้าซอยมาปุ๊บก็จะถึงเลยอยู่ซ้ายมือนะคะ คือเราลงรีวิวไปไว้แล้ว เด็ดมากกาแฟอร่อยมากกลมกล่อมเหมือนมันไม่ใช่แค่กาแฟธรรมดา มันเป็นกาแฟที่พิเศษกว่าทุกที่นะคะ
เราชอบที่นี่มากตรงที่กาแฟเยอะมีให้เลือกหลายอย่างบาริสต้าเขาเก่งเพราะฉะนั้นเมนูมันจะค่อนข้างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองถ้าคนไม่ชอบกาแฟก็น่าจะเลือกเมนูที่ชอบของตัวเองได้คนที่ชอบกาแฟก็จะยิ่งชอบขึ้นไปอีกว่าเฮ้ยกาแฟมันก็ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
และนี่นะคะก็คือเมนูโปรดของเรานะคะ ที่เรามาทุกครั้งก็ต้องสั่งทุกครั้งนะคะ อย่างแรกเลยเป็น signature มากๆ Supreme
มันจะเป็นกาแฟผ่านฟิลเตอร์แล้วมันก็จะมีกลิ่นของ cinnamon เมนู supreme คือสุดยอด
ปกติหนูอาจจะไม่ชอบแต่ cinnamon ที่นี่หอมมาก แล้วก็พอดีกลมกล่อมมากๆค่ะทุกคน
เป็นวันที่ดีมากถ้าเริ่มต้นด้วยกาแฟบวก cinnamon
อย่างที่2นะคะ อันนี้เอลบราวเอสเปรสโซ่นะคะ ที่ผสมกับนมช็อกโกแลตค่ะ เขาบอกว่าจะคล้ายๆกับมอคค่าเย็น อันนี้เป็นครั้งแรกที่สั่งเราลองครัวซองนะคะ หอมกรอบอร่อย แล้วก็อันนี้นำเสนอมาก เออเกร เค้กที่นี่อร่อยจริงๆ ไม่หวานมาก กำลังดีเลยค่ะ ไปกินกันเลย เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ <laughs> อร่อยอ่ะ คนชงก็ดี
หายปวดหัวเลยอ่ะ โคตรสดชื่นอ่ะขายแฟรนไชส์ไหมครับเปิดที่โรงพยาบาลอยากกินแบบนี้ทุกเช้าเมนู basic ยังดีเลยอ่ะ flat white เทนมแบบธรรมดาเรายังยกให้เป็น flat white อันดับหนึ่งของเราคือ flat white ทำให้อร่อยยากนะเหมือนเมนูไอติมวานิลาเพราะมันมีแค่กาแฟกับนม ครับอร่อย
และนี่นะคะก็คือร้านประจำของเราสองคนนะคะ ที่จะต้องมากันทุกวันอาทิตย์เลยค่ะ สรุปก็คือกาแฟดีอร่อยหอมบาริสต้าก็ดีร้านมาง่ายนะคะ ก็ถ้าใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย